ย่านตะเลขอัน บ่ผลเงินน่ะบ่มีค่าดอกช่วงนี้
ช่วงเดียวกัน
แม่น
มัดขาดเลย
อืม แต่ว่าฮอดมือฝันรอรอมือสุดท้ายเด้อมันจังแม่นคัก
อืม
แต่ว่ากับล่างหัวเลขนี่ว่าแม่นๆแล้วล่ะ สองกับสี่กับเจ็ดนี่ สิบกับหน่วยนี่ อันบ่มีให้ปาดหำว่ะ
แน่
กับดึงใส่เสียง
เออดึง
ตัดเอา
เก้าอยู่หลักร้อยบ่มันอ่ะ
เตรียมเกือบว่าว่าเพิ่นบนนี่คันบ่มีเก้าให้ปาดไว้
อ๋อ โอ้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ดีค่ะ
ครับสวัสดีคร
พ่อั
บเอาไปจังไหนมาจังไหนเนาะบัดนี้
ก็มา
อืม
หาพ่อมาตามพ่อคือเก่านี่ล่ะจ้าพ่อ
ว่า ยังคิดฮอดอยู่ติ
คือคือฮอดคือเก่าล่ะจ้า
อ่า
มันก็มีเขาไม่รู้เป็นเรื่องปกติ
แม่นมันก็พลาดเจ็ดแต้มเดียวเนาะ
ค่ะ
เว้าแล้วก็ได้ตัวมักใช่ไหม เพิ่นก็บ่ให้ ปล่อยออกให้หมดดอกว่าแต่ว่า เพิ่นอยากให้เครื่องค่าเครื่องหยังนี่ก็เลยบ่มักศูนย์ซื้อดอกงวดบางหัน สี่หนึ่งหนึ่งสี่ก็ได้อยู่เด้ แต่ว่าหังบ่บอกเพราะว่าหยัง มันมาหลายทางนะ
ค่ะ
อืม
มันสิหลายตัวบ่
มันมันสิหลายตัว ก็เลยว่าให้ตัดเอาบนนั่นล่ะ เมื่อ ก็แม่นมาเต็มหมดดันก็แม่นเอาศูนย์ใส่ก็สิได้อยู่ดอกบอกว่าหกหางนั่น อ่า มามื้อนี้ก็สิบ่มาวันเก่านี่บ่
มาอันเก่านี่แหล้วพ่อมาถามเป็นจั่งใดฝันดีฝันหยังไป
อ่า จ้า เอาเอา <coughs> เว้าผุนฝันนั่น
จ้ะ
สองขึ้นซ้อนล่ะเด้
หืม
ฝันว่าได้แก้ผ้าคือเก่าล่ะแต่ว่าศูนย์บาดนี้ ศูนย์คัก อ่า
บัดนี้ศูนย์คัก
บ่ศูนย์จังได๋ปีบ้าอะไรเอามีดไล่ฟันเนาะ
งวดก่อนนี่แก้ผ้าแต่ว่าบ่ได้ศูนย์แก้เล่นกับหมู่
อ่า บ่ได้ศูนย์แต่ว่ามันอยู่ในน้ำนั่น
ค่ะ
อ่าอยู่ในน้ำมันก็ก็เลยได้ แต่กันตามที่จริงแล้วนั่นกันตามตำราที่อยู่ใน เอาเข้าไปเบิ่งทำนายฝันเนาะ มันก็เด่นเก้าเด่นศูนย์เด่นหนึ่งเนาะ
ค่ะ
อ่า พอดีก็ได้
บ่มักศูนย์เลยตัดออกซ้ำ
บ่ บ่มักศูนย์
เลยตัดออก
อืมก็เลยตัดออก
ก็เลยบอกเก้าหนึ่ง
แต่ว่าสองนั่นแต่ว่าเก้าสองเก้าเก้าหนึ่งเก้าได้บอกอีดี
ค่ะ
อ่าเก้ากับหกตัวเดียวกันครับว่ามันเก้าหกเก้าก็ งวดวังหัน
สิเป็นหกสอง
แมน
หกหนึ่ง
อ่า
อืม
มันจะเป็นไปจังสั้น มีแต่เลขกันดอกบ่แล้วก็ได้งวดวังหันเนาะ
แม่นอยู่จ้ะ
อ่ามากันสิบอกสิบสี่ไปอีกพัน เจ้าของพันมาซื้อแต่ว่า บ่ซื้อได้หนึ่งสี่ซื้อศูนย์สี่
อืม
อ่ามักเออเอาศูนย์มาใส่สี่
เอาศูนย์มาใส่สี่ เอาหนึ่งมาใส่เก้า
แม่นมัน
โอ้ยสมพื้นเนาะ
อ่า มันสลับกันคันที่ว่าสี่ตัวให้ไปตัดมันก็สิห้วยแปดสองกับสิบหกสิบหกเนี่ยมันก็ ขึ้นฟ้ากับลงดินมันก็สิบ่ <laughs> หลายเติบอยู่บ่กันผู้ซื้อซั่นดอก เออกันผู้มักอีหลีเนาะก็จัง ซื้อได้คือว่าหั่นล่ะ
ครับ
ย่านตะเลขอัน บ่ผลเงินน่ะบ่มีค่าดอกช่วง
ช่วงเดียวกัน
แม่น
มัดขาดเลย
อืม อืม
มีเตรียมถุงอยู่ก็ซื้อบ่ได้อืม
ว้าย เนี่ยให้เอา บ่ผลเงินเนี่ยก็แม่นห้องเป็นคือเอิงอยากได้
อืมหลา
เหงา
<coughs> แต่ว่าแต่ว่าไปซื้อหยังบ่ได้มื้อเลขออก
ยครับ อืม
เว้าตรงๆกันโลดมันต่อ
ซื้อบ่ได้เลยบ่คันว่าเลขอันเนาะ
เออ เพราะว่าบ่ใครอยากบอกมันตรงกับปวดหาลังเที่ยนี่จังงวดที่ฝันว่าปู่มาบอกนี่เขาทีละสามตัวได้ทีละสองหางสามหางอยู่ บอกให้
อืม
ลูกเพจนั่นล่ะ แต่ว่าฮอดมือฝันรอรอมือสุดท้ายเด้อมันจังแม่นคัก
อืม
แต่ว่ากับร่างหัวเลขนี่ว่าแม่นๆแล้วล่ะ อ่าฝันว่าคือเก่านั่นล่ะได้แก้ผ้า ว่ากำลังสิลงน้ำบ่ทันได้ลงดอก ผีบ้าปัน แจกกับตาหาของเก่านั่นแจกก็ เอามาขายเรื่อยดอกผีบ้าตัวนี้
อืม
อ่ากันให้ให้หน่อยแน่แจสิขาผู้เด้กาผู้ซื้อผู้เด้
อื ม โอ
อ่าเพิ่นผู้นี้
้
ก็เลยผิดกันอยู่บ่เศร้าผิดในใจดอกว่าบ่บอกให้แจดอกก็พอได้น้ำแจนั่นล่ะ
บัดที่นี่ฝันว่าจังไดเอาเว้าความฝัน
อ่า อ๋อที่บอกว่าฝันให้ฟังสองคืนคืนที่แรก
สู่พี่น้องเพิ่นฟังดูบัด
ฝันว่ากำลังสิลงอาบอาบน้ำนั่นล่ะ
อืม
แต่ว่าก็สิอยู่รอนี่ล่ะบ่บ่ได้อยู่หม้องอื่นได้ฝันฝันที่เกี่ยวกันกับเพิ่นนี่นำอืม
ครับ
ก็เหลียวเห็นแจอยู่แต่แจบ่กล้ามาแจสิเห็นผีบ้าสิเด้บ่
ผู้ดำนะ
มื้อนั้นเด้อ จะยืนอยู่ไกลๆเด้โตใหญ่ๆสูงใหญ่วันถอมานี่
อืม
คันแจอยู่ไกลสิสิเป็นใหญ่แต่ว่าคันเขามาหากันแล้วเป็น
ทอกัน
พอกันเป็นคนเป็นหยังคือกันนี่เด้ บัดนี้ เขายาสูบให้แล้วมื้อนั้นฝันเกี่ยวแจแล้วเลขออกแล้วจะสิว่าอยู่แล้วมันก็สวดสิคักแต่น้ำมันก็บ่ว่าศูนย์ก็สิว่าต้นว่า
อืม
คนสองคนสูก็ บ่หกกับเก้าตัวตัวมีแต่ผู้เฒ่านำกันก็เลยว่าขึ้นไปจังซี่น่ะแหมอ่า
อืม อ่ะ
ก็แม่นความแจอยู่ดอกบาดนี้ศูนย์คักวันถอดมื้อนั้น ฝันนั่น
อืม
กำลังสิลงอาบน้ำอยู่เลยถอดเสื้อผ้าแล้วจังได๋จะว่ามึงเว้าให้กูติวังหันพะนะ ก็เลยเหลียวขึ้นมาเอาผู้ใดเว้าให้ ตัวก็บ่แม่นก้อนให้ก้อนเนาะก็เว้าดีก้อนอยู่แล้วนะบ่ทันได้ศูนย์ตอนนั้น
อืม
ไว้ไปเบิ่งแล้วหัวไอ้มีดสองดวงมีตะกาบิแม่
มีด
เออแจถือไว้อยู่มือแม่
อืม
ว่ามึงก็เอากุยหลีดิมีแต่แจได้ว่านั่น ว่าสิขาเฮาอย่างเดียวมันเถอะ
อืม
อ่าแจแจศูนย์คัก ถือมีดสองดวง แล่นใส่เนาะ แล่นใส่เขาก็แล่นหนีแล้วข้าแก้ผ้าอยู่ก็แล่นเลย อ่าว่าผ้าเฮียใส่เฮียใส่พุ่นแล้วจะดึกมีดน้ำหมู
อืม
เห็นจะเห็นนี่มีดลอยมาทั้งเหลียวทั้งแล่นเหนียว
อืม
ไอ้ฝันนั่น เตะลัดแล้วว่านักมวยเก่าเนาะ
อืมอ๋อยังไม่ต่อ
อืม เตะลัดมีดล่ะ ถือมีดละฟ้องไปพอมันเตะฝา
อืม
มันเตะไปทางย่ายน่ะมันตกเตียง อืม เมื่อนั้น
ยาย
ว่ามาว่าให้เพิ่นฟัง
บ่แม่นบ่แม่นมีดเด้แม่นบ่ยายล่ะสิตกเตียงเด้แม่นบ่
เออ โว้ยตกรถแล้วเนาะก็
ตึกเลยแม่นบ่
มัน อ่าก็ขาขวาเดี๋ยวดึกมันก็ใส่เข้าฝานเนาะ
โอ้ย
เมื่อบักย่างจังได้เนาะ
ยายดวงดีอยู่
อืมใครอยู่กับมันยี่ใส่แห้งนี่ก็ติดตกพุ่นแล้ว ปากเนี้ยมันติกบ่จักดอก
<laughs>
ว่า
มันเป็นเลขว่าล่ะหัวหน้า
ว้ายกันว่าบังว่า จังเขาบังจะรักฝันแล้วนี่
มันเป็นตัวใดเนาะ
ก็เปรียบเทียบสูตรกับเวลานี่ก็ว่ามันห้วย กันผู้มักตัวเดียวเนี่ยว่าเตรียมเกือบทั้งบนทั้งล่างมันเข้าไป
เอาเอามาเลย
อ่า บ่เสียถามนี่เหมียวผมก็ได้
เออเดี๋ยวสิถามมึงถามหัวหน้าก่อน
มันนอนอยู่ตีนนี่มันจนเต้นออกไปเลยมันตื่น นี่เหมียวก็ได้มือ
ตัวใดล่ะหัวหน้าคิดว่าในใจ
ขึ้นนั่น ว่ายก็ตามเขาไปเบิ้งนี่มันตีบ่ยากได้มีดสองดวงนี่ กับผีบ้านี่
เอา
ไล่ฟันเนาะ
เอามามันสิลืมก่อน
มันบ่ลืมดอกกันบ่ซื้อเจ็ดสองกับเจ็ดสี่ก็จักสิว่าจังได๋แล้ว
เจ็ดสองกับเจ็ดสี่
เออ เพราะว่าอยู่ในหันมันเด่นเจ็ดเด่นสี่เด่นสอง
โอ้ไปเบิ่งตำราฝันแล้ว
เบิ่งไว้แล้วบัดนี้ก็มาเฮ็ดสูตรเบิ่งมันก็ได้สี่กับสอง
เจ็ดสองเจ็ดสี่ อืม
อืม แต่ว่าหนีบ่หมดนั่นยังอยู่ตัวหนึ่งเด้สามตัวนั่น เพิ่นนี่
เอ้ามันมีเก้าสองตัวเท่านั้นบ่
เพราะว่าเห็นเหลียวเห็นแกยืนสูงเนี่ย
อืม
อ่า
เก้าสองเจ็ดบ่
ก็สิไปจังซี่ตัวแกยืนเหลียวเบิ่งอยู่จะแกบ่มาซอยมันเถอะ
เก้า เก้าเจ็ดสองเก้าเจ็ดสี่จังซี่บ่หัวหน้า
อ่า ก็สิ เอาไว้เลยล่ะหลักร้อยไป
เสียไว้หลักร้อย
มันแล้ว โอ้เพิ่นเก่านี่
อืม
แต่ว่าอัน สองกับสี่กับเจ็ดนี่ สิบกับหน่วยนี่ อันบ่มีให้ปาดหำว่ะ
แน่
กับดึงใส่เสียง
เออดึงน่าสิเห็นกันบ่เนาะบัดนี้
เห็นแห้งคักก็เก่า
บ่
คนฉีดแล้วยังเห็นหลายคน
จะเบิ่ง บ่เออสิแม่นเนาะ
งานนี่บ่ว่างเลย
บ่
เพราะว่าเขาเข้ามาบ่ได้ว่าซั่น
ตกลงว่า เก้าเจ็ดสองเก้าเจ็ดสี่
แม่น มีสี่บัดนี้ให้ให้ ให้ไปเลยสี่ตัวนั่นล่ะ
อืม ถ้าเก้าอยู่หลักร้อย
เพราะว่าตัด ตัดเอา
เก้าอยู่หลักร้อยบ่มันน่ะ
เตรียมเกือบว่าว่าเพิ่นบนนี่กันบ่มีเก้าให้ปาดไว้
โอ้เต็มเกิด โอ้
ก็บ่มีเก้าให้ปาดเลย
แม่น
ก็คือ
งวดว่าหันว่ามาสองกับสองตัวเด้
อืม
คือกันเจียวกับเพิ่นนี่นี่ คันบ่มีเก้านี่คือสิบ่มีบ่แม่นมันเถาะ
สิเป็นเก้าเห็นบ่ อืม
ต้องมาเพราะว่าแกสิมาหานี่
ตามตำราแล้ว
แกก็สิมาอาบน้ำน้ำกันนั่นล่ะเบิ่งทรงแล้วก็คือฝันงวดบางหันล่ะ
อืม บัดนี้พ่อใหญ่นี่เพิ่นเล่นน้ำจนคุณเราเลยศูนย์บ่หรือจังได
ไอ้เพิ่นนี่แล้ว มาวิบานี่แหม อ่า
อืม
ก็สิบ่ตีศูนย์ตีเพราะว่าเป็นคนบ่มักศูนย์นั่นนะ
อืม
คันว่าศูนย์คัก คันอยากใช้ก็คือเอาไว้ล่างซะเถอะ งวดนี้คิดว่ามาแท้
ศูนย์สิมาล่าง
แม่น จับใจมันสีคู่รถไป
ศูนย์สองศูนย์เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์เก้าเป็นสิบ่
แม่นศูนย์นี่หลักสิบเลยวันต่อบ่ต้อง ตาม ตำรากับสูตรอยู่หันที่เฮ็ดไว้เบิ่งนั่นว่ามัน คือมันมันเลยศูนย์สองกับศูนย์เก้า
ข้างล่างไง
แม่น
ศูนย์สองกับศูนย์เก้าข้างล่าง
อ่า
ข้างบนก็เก้าเจ็ดสองเก้าเจ็ดสี่
มันสิมีทั้งบนทั้งล่างนะเก้าก็สิว่า
อืม
เป็นแต่ได้จะดีก็เป็นแต่ได้ไปต่อก็
ให้เขา
อยู่ในนี่แหละสูตรใดสูตรหนึ่งน่ะไป ทั้งบนทั้งล่างนี่ให้เตรียมเกือบไปให้สอนนั่นเถอะ
เอา
งวดนี้
เอายกมาบัดที่นี่สิเบื้องนี้บัดที่นี่
เอาอัน กาไว้แน่นี่อันตัวล่างนี่อัน
ใส่ ล่างบ่
เน้นๆไว้เลยนี่
กาเอาให้พ่อแล้วกา
นี่
อ่ะ
ฮะ
วงกลมเลย
กาให้นะจ้า
เออ ขีดไว้รวดนี่ ให้เลยนี่
ล่าง
นี่แหละตัวเด่นเลยนี่
โอ้เด่นสองคู่นี่
อ่า นี่แหละ เห็นบ่ล่ะ นี่ อันนี้ฟันล่างนี่ฟันล่างอย่างเดียวนี่ อ่า ไม่ต้องไปซื้อดอกบนกันมีศูนย์นั่นบ่กินฮอดเข่ามือเล็กวาง
กันบนมีศูนย์อ่ะ
อ่า สิบอกเลย คันบ่มี อยู่ในสองสูตรนี้นี่คู่ใดคู่หนึ่งนี่ เว้ยสิปิดทางไว้เลยมันต่อบ่ให้ไปมาหาดอกจากอาย
ว่า
อ่าเว้าซื่อๆซะ
ได้คัก
มันใจคักปานนั้นเด้นี่อ่า คันยังบ่เข้าอีกงวดนี้นี่ เว้ยคือสิบ่ได้เห็นกันอีกจักคนดอกเพิ่งแล้วก็ได้ เออสิออกไปอยู่หน้าซะดอก อืมคันไปอยู่หน้าก็สินำไปคือเก่าคือว่าหั่นบ่เออ ไปอยู่ในตามก็นำหาเด้อล่ะเนาะแนวหมู่นี้เนาะ
แมนค่ะ
อ่าบ่บ่มีผู้ใดบ่อยากได้เด้เนาะ บ่เรื่องเงินทองของขาวนี่ว่า คือกันแล้วก็เพิ่นว่าลาบงัวกับขัวไก่ก็บ่มีก็บ่ได้ดิ บ่มีหยังก็บ่ได้กินแล้วมันบ่ได้แล้วซะเนาะ ฟันให้แล้ว นี่ล่ะ จัดหนักไปเลย ก่อนนั้นพี่น้อง อืมพอเพิ่นมักวิ่งนี่ฟันเข้าบนเลย
เก้าบน
แม่น ล่างนี่ฟันศูนย์
ล่างศูนย์
แม่น
อืม
ล่างศูนย์บนเก้า
ค่ะ